คืออย่างนี้นะ เรื่องฮอนมันก็พูดยากอะผมไม่ได้เล่นนะอืม อยู่ที่นิสัยคนอะ อืม ถ้าถ้าสำหรับเราเป็นลูกเพจเขาแล้วเขาแล้ว แล้วแล้วเขาแบนคุณคือเขาไม่ให้เขาไม่ให้ค่าคุณนะอืมแค่นั้นแหละ คนประเภทนี้ ความรู้สึกมาที่หลังครับนะ อืม